เราจะต้องมีความคิดสร้างสรรค์ให้ได้เป็นขิงแห้งในที่สุดนะคะ ช่วงต่อไปนะคะอาจารย์ขาก็เรียนอาจารย์อรจรีนะคะ มีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆที่จะมาแลกเปลี่ยนหรือว่ามาได้ให้พวกเราเนี่ยเพิ่มเติมความรู้ค่ะอาจารย์
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
งั้นฟังท่านอาจารย์ชัยยงทีไรเนี่ยก็ได้ความรู้นะคะ แล้วก็ได้ตัวอย่างนะคะวิธีคิดของท่านอาจารย์ที่หลากหลายไปทุกครั้งเลยนะคะ ในในการตอบโจทย์ข้อสองเนี่ยนะคะที่ว่านวัตกรรมการศึกษาทางไกลในปัจจุบัน แล้วก็แนวโน้มที่จะนำมาใช้ในอนาคตคืออะไรนะคะในเอกสารท่านจะเห็นนะคะว่าดิฉันใช้ขึ้นหัวข้อบอกว่า นวัตกรรมนะคะที่จะมาแรงแล้วก็จะอยู่กับเราไปอีกนานแต่เราต้องมานั่งคิดกันว่า เขามาแล้วเนี่ยเราจะจัดการกับเขายังไงก็คือแหล่งทรัพยากรแบบเปิดที่ฝรั่งเรียกว่า Open Educational Resources นะคะ ฉันมองว่า เขามาแล้วคือเขามาทั่วโลกนะคะแต่ของเราเนี่ยก็เริ่มนะคะที่จะมานี้สืบเนื่องนะคะกับเรื่องนี้เนี่ยนะทันทีที่ เรื่องของทรัพยากรแบบเปิดเนี่ยหรือที่เรียกย่อๆว่า โอ อี อาร์ เนี่ยถ้าท่านเป็นนักเทคโนโลยีการศึกษากำลังศึกษาอยู่เนี่ยนะคะก็คงหนีไม่พ้นที่ท่านต้องเรียนรู้เรื่องของ โอ อี อาร์ ว่าคืออะไรนะคะงั้นขออนุญาต มาที่ภาษาไทยตรงนี้ก่อนนะคะบอกว่า มันคือข้อมูลเนื้อหาข้อเท็จจริง นะคะที่อยู่ในรูปแบบดิจิทัลนะคะที่สามารถนำมาแสดงต่อ ใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการนะคะนักเรียนนักศึกษาผู้ที่เรียนด้วยตนเอง อย่างอิสระและเปิดเผย ก็คือสามารถที่จะเข้าไป ดูข้อมูลต่างๆเหล่านี้ได้โดยเปิดเผยนะคะเพราะเขาเปิดเผยไว้ให้เรา เอามาทำอะไรเอามาใช้ในการเรียนการสอนก็ได้การเรียนรู้เองนะคะ การวิจัยก็ได้นะคะหรือ จะใช้ไปทำมาหากินอะไรได้ทั้งนั้นแหละนะคะแล้วก็ขออนุญาตย้อนกลับไปตรงนี้นะคะในใน หน้าที่ชี้ให้เห็นนะคะว่า มันเป็นอะไรที่มาฟรี นะคะ ถ้าเรารู้จักแหล่งที่จะเข้าไปแต่ขณะที่อีกหลายๆคนเนี่ยเขาลงทะเบียนเรียนอยู่ในสถาบันการศึกษาของเขานะคะมันเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาของเขานะที่เขาต้องลงทะเบียนต้องอะไรต่างๆแต่เราก็สามารถที่จะ แอบเข้าไปได้ไม่ต้องแอบหรอกค่ะเพราะเขาก็ไม่รู้อยู่คนละประเทศเราสามารถที่จะใช้ Comet Compan นะคะเปิดเข้าไปได้ไปดูนะคะ แล้วก็หาประโยชน์จากสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ นะคะเงื่อนไขคืออะไรนะคะหลักตรงนี้ก็คือว่าทำไม โอ อี อาร์ เกิดขึ้นคือเขาต้องการให้แชร์ความรู้ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะ เกี่ยวเนื่องไปกับหัวข้อที่สามเลยนะคะว่าแล้วสถาบันอุดมศึกษาหรือสถานศึกษา ต่างๆเนี่ยจะทำอะไรกันนะคะเพราะว่ามันเกิดการเข้าถึงความรู้ต่างๆเหล่านี้ได้มากขึ้นนะคะ ในองค์ประกอบของ โอ อี อาร์ เนี่ยในฐานะของนักเทคโนโลยีการศึกษาที่เราจำเป็นต้องรู้นะคะและและส่วนที่เรียนให้ความสำคัญมากๆเนี่ยนะคะก็คือในส่วนของเนื้อหาบทเรียนนะคะว่าเนื้อหาบทเรียนอะไรนะ ที่จะ เอาไปให้ใครก็ได้เรียนนะคะ ตอนนี้ก็ต้องเอ่อบอกว่า ที ซี ยู นะคะกำลังเริ่มดำเนินการในการที่จะ ใช้ โอ อี อาร์ นะคะในระบบของลักษณะของหน้าตานะคะของ Coursera หรือ MOOC นะคะฉันเรียกเสียงแบบไทยๆนะคะ ว่า ในรายวิชาต่างๆในสถาบันต่างๆในประเทศไทยเนี่ยนะคะหนีไม่พ้นที่จะต้องร่วมกันที่จะสร้าง โอ อี อาร์ ขึ้นมานะคะแต่จะหน้าตาออกมายังไงจะเรียกว่าอะไร ที ซี ยู เริ่มทำแล้วนะคะแล้วก็ ในฐานะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เนี่ยนะคะในบทบาทหน้าที่ก็เลยรับโปรเจกต์ของ ที ซี ยู มาที่จุฬา นะคะ ก็มานั่งคิดแล้วว่าเอ๊ะวิชาอะไรนะที่เราจะเอามาออนไลน์แล้วให้สถาบันไหนเรียนก็ได้นี่ก็คือภาพอีกภาพหนึ่งแล้วนะคะว่าอนาคตเนี่ยนะคะนวัตกรรมที่เราจะเรียนร่วมกันเนี่ยมาแล้วไม่ว่าจะศิลปากรกรุงเทพธนบุรีนะคะรามคำแหงหรือจะสถาบันไหนก็ตามนะคะวิชาที่เราเปิด นะคะอิสระให้เขาเรียนเนี่ยนะคะและเป็นวิชาในศาสตร์เดียวกันในคณะเดียวกันเราก็สามารถที่จะแชร์ตรงนี้ได้นะคะแต่เรายังไม่มีการจัดการกับระบบตรงนี้ว่าสถาบันต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะมาแชร์จะมาร่วมกันยังไงนะคะในฐานะที่ดูแลโครงการนี้ก็ มีลูกศิษย์อยู่ที่สถาบันต่างๆเป็นอาจารย์ก็บอกว่ามาช่วยกันนะมาช่วยกันสอนผ่าน เจ้าระบบนี้กันนะคะเพื่อจะได้ออนไลน์ขึ้นไปเก็บไว้แล้วก็ลูกศิษย์เราทั้งสองสถาบันก็เข้ามาเรียนได้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็มองในแง่ของ ที ซี ยู ออกแบบให้ให้เงินมาก็เรียนฟรีไปเก็บไว้ที่ ที ซี ยู นะคะจุฬาก็เข้าไปเรียนได้มหาวิทยาลัยต่างๆก็เข้าไปเรียนได้ตอนนี้เราจะทำหลายวิชาอยู่นะคะแต่ละวิชาเนี่ยก็ไม่ห้านาทีนะคะอาจารย์ปันใจห้านาทีนี่ยังไม่ทันจะอ้าปากพูดนะคะนะคะก็หมดเวลาแล้วก็เน้นในลักษณะของเป็นวิดีโอเทป นะคะเน้นกลับมาลักษณะทางไกลเมื่อก่อนละนะคะที่ที่เน้นรายการที่บันทึกเทปโทรทัศน์นะคะ นะคะก็เป็น นะคะลักษณะที่สำคัญก็คือต้องมีเนื้อหามีเครื่องมือนะคะที่จะเข้าไปเรียนแล้วก็ เป็นแหล่งนะคะรวมทรัพยากรต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นการออกแบบตรงนี้จึงสำคัญมากนะคะอันนี้ก็เป็นในเอกสารจะมีอยู่นะคะว่าที่ผ่านมา โอ อี อาร์ เนี่ยเกิดมาได้ยังไงก็เหมือนกับเราย้อน ยุคเขาอะนะคะแต่เขาลงไปไม่ถึงทางไกลให้เห็นนะคะบันไดของเขาเนี่ยเริ่มจากในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเป็นเป็น ต้นตระกูลของ โอ อี อาร์ จริงๆนะคะก็คือเริ่มจาก หนึ่งเก้าเก้าสี่ Learning Object นะคะแล้วก็หนึ่งเก้าเก้าแปดก็มีเรื่องของ Open Content นะคะ สองพันหนึ่ง Creative Commons นะคะที่ทุกคน เหมือนกันหมดเท่าเทียมกันนะคะแล้วก็ สองพันหนึ่ง อีกเหมือนกันก็มี Open Courseware แล้วก็ สองพันสอง เป็นต้นมาเนี่ยนะคะ โอ อี อาร์ โดยเฉพาะ ยูเนสโก ให้ความสำคัญตรงนี้มากว่า โอ อี อาร์ เนี่ยจะช่วยทำให้ประชาชนในประเทศต่างๆไม่ว่าจะเป็นประเทศพัฒนาหรือ กำลังพัฒนาหรือด้อยพัฒนานะคะจะได้รับการพัฒนาอย่างเท่าเทียมกันนะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็น ลักษณะหนึ่งนะคะของ โอ อี อาร์ ก็เรียกว่าผ่านที่เรียกว่า มูค เนี่ยนะคะ เอ็ม โอ โอ ซี เนี่ยนะคะ Courses เนี่ยเป็นเป็นบทเรียนนะคะ ก็จะเห็นว่าเราสามารถที่จะเลือกเข้าไปนะคะเรียนได้แล้วก็เข้าไปตัว สิบสอง นะคะ Coursera ชอบชอบ Coursera นะคะอันอื่นอาจจะยังไม่ค่อยได้เข้าไปนักแต่ท่านก็จะเห็นเลยไหมคะว่ามีชื่อมหาวิทยาลัยเยอะแยะเลยนะคะที่เขากำลังผลิตแล้วเราก็เข้าไปเรียนของเขาได้นะคะแต่ถามว่าณตอนนี้ประเทศไทยโจทย์ก็คือแล้วประเทศไทยแล้วพวกเราจะทำอะไรนะคะนะอันนี้ก็เป็นของยูเนสโกนะคะยูเนสโก จัดเวทีระดับโลกนะคะแล้วก็ มีเรียกว่าอะไรนะคะ กฎบัตรสัญญานะคะที่จะทำร่วมกันเยอะแยะนะคะอันนี้ก็เรียกว่า Wikiversity นะอีกหน่อยตัวตนเราจะอยู่ตรงไหนไม่รู้ล่ะ นะคะแต่มันจะมีช่องทางที่คนจะเข้าไปเรียนรู้ได้มากมายทีเดียวนะคะ Wiki Educator นะคะอันนี้ก็เป็นของมหาวิทยาลัยต่างๆอันนี้เรียกว่า Open Scout นะคะเขาก็จะมีชื่อเรียกต่างๆกันไปแล้วก็มีระบบนะคะของการเรียนที่ต้องออกแบบอย่างที่ท่านอาจารย์ชัยยงเน้นนะคะไม่ว่าจะทำอะไรนะคะจะเอาเทคโนโลยีจะเอาเครื่องมืออะไรมาใช้รูปแบบหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยเราในฐานะนักเทคโนโลยีการศึกษานะคะผู้เป็นนักรับผิดชอบในเรื่องของการออกแบบระบบไม่ว่าจะเป็นองค์ประกอบขั้นตอนอะไรเราคงต้องกำหนดขึ้นมานะคะแล้วก็มีงานวิจัยรองรับนะคะศาสตร์เทคโนโลยีการศึกษาเนี่ยเป็นศาสตร์ที่ว่าด้วยของเรื่องทฤษฎีและการปฏิบัตินะคะทฤษฎีจะเกิดได้หรือการปฏิบัติจะพิสูจน์ได้ก็คงต้องผ่านกระบวนการวิจัยนะคะตรงนี้ก็คือยูเนสโกนะคะยูเนสโกก็ได้ประกาศ ตนเองนะคะว่าที่จะให้การสนับสนุนนะคะมี Declaration เกิดขึ้นนะคะผู้แทนหลายๆประเทศเนี่ยได้มาร่วมมือกันอันนี้เมื่อปี ที่ปารีสนะคะ นะรู้สึกจะ สองพันสิบสอง นะคะก็ได้มาทำ สัญญาร่วมกันว่า จะทำ โอ อี อาร์ นะคะให้ประชาชน ได้เข้าถึงนะคะโดยเน้นไป นะคะในประเทศนะอย่างที่บอกอะค่ะนะคะประเทศที่พัฒนาแล้วก็ช่วยประเทศกำลังพัฒนาประเทศกำลังพัฒนาก็ช่วยประเทศด้อยพัฒนาขณะเดียวกันประเทศด้อยพัฒนานะคะเขาก็มีองค์ความรู้นะคะเขาก็มีเทคนิคมีอะไรต่างๆที่เขาก็แชร์ย้อนกลับขึ้นมาได้เหมือนกันไม่ว่าจะเป็น top down หรือ bottom up นะคะก็เกิดเป็นแหล่งเรียนรู้หรือนวัตกรรมการเรียนรู้ในยุคนี้นะเด็กก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าตัวเองจะอยู่มาถึงจนยุคนี้ละ นะคะแต่คำถามก็ถามว่าแล้วเรานะคะในฐานะนักเทคโนโลยีการศึกษาเนี่ยเราจะรับ ตัวกับนวัตกรรมทางไกลอันนี้อย่างไรนะคะนะก็ท่านไปหาความรู้ได้นะคะแล้วก็ถ้าเป็นนิสิตนักศึกษาท่านก็อาจจะได้วิทยานิพนธ์ออกมานะคะว่า ออกแบบระบบนะให้ที่โน่นที่นี่ให้กลุ่มคนแตกต่างๆกันหรืออะไรนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะของ แอฟริกา นะคะก็จะเห็นว่านี่คือ นวัตกรรมที่ฉันมองนะคะที่หาพบ นะคะแล้วมันก็มาถึงตัวเองนะคะอย่างหลีกหนีไม่พ้นนะคะได้ขออนุญาตต่อตรงนี้นิดนึงได้ไหมคะนะคะ มันต่อเนื่องนะคะว่าแล้วเราจะทำยังไงนะคะจะเตรียมรับยังไงนะคะอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็น material ที่ที่ได้จากท่านอาจารย์ประศักดิ์นะคะท่านอาจารย์ประศักดิ์ไปไหนจะมี นิตยสาร Time นะคะ ต่อนิดนึงนะคะว่าที่ท่าน สืบเนื่องนะคะว่าแล้วเราในยุคปัจจุบันเนี่ยเราเป็นคนยังไงนะคะอาจารย์ชยงก็พูดถึงท่านอาจารย์ปัญชัยก็พูดถึงนะคะว่า ลักษณะผู้เรียนอะไรต่างๆนะคะและทำให้เกิดการออกแบบที่แตกต่างไปจากเดิมอันนี้ในนิตยสารไทม์เนี่ยเขาบอกว่าเราอยู่ในยุคของคนขี้เกียจค่ะอาจารย์ ไม่มันเราแต่จริงๆเราไม่ขี้เกียจนะคะแต่เรามัวไปก้มอยู่ค่ะ นะคะเขาบอกว่าเขาเรียกคนในยุคนี้นะคะไม่ไม่ใช่ยุคท่านหน้าๆเนี่ยนะคะนะคะเขาเรียกว่า millennial เป็นมนุษย์ในยุค millennial ที่ยึดหลักมีมีมี มีมีมีไปไหนอย่างที่ท่านจะบอกว่าไปหนึ่งไปทานอาหารก็ต้องบอกว่าฉันกินอะไรต้องถ่ายรูปก่อนก่อนที่เราจะกินให้มันเละเทะใช่ไหมคะอ่าแล้วก็ระหว่างทานแล้วก็ ทานเสร็จแล้วก็โชว์อีกว่าเนี่ยอร่อยมากฉันทานหมดแล้วเนี่ยเป็นยุคมีมีมีท่านดูในภาพนี้สิคะ มีใครที่เขาคุยกันเองทางใกล้ไหม นะคะนี่นี่กลางหน้าในนิตยสารไทม์ออกมาเขาบอกว่า the new greatest generation นะท่านอาจารย์ชัยยงถ่ายนะคะ สะใจดีนะคะอาจารย์
ครับ ใช่ครับ
นะคะ ถ้าอาจารย์ประสาทจึงชอบมากเลยค่ะ บอกว่าถึงผมไม่ได้พูดอะไรเนี่ยขอฝาก อันนี้ขึ้นไปหน่อยนะคะ แต่ที่มันยิ่งกว่านั้นก็คืออาจารย์คะ เดี๋ยวนะคะนิดหนึ่งนะคะ นะคะ <laughs> นะคะก็พูดบอกว่า คนในยุคใหม่เนี่ยยุคมีมีมีเนี่ยมีทั้งคนจนคนรวยจริงไหมคะ เพราะฉะนั้นที่ที่มันหายนะคอมเม็ดคอมแผ่นหายเนี่ยนะคะคนรวยไม่เอาไปหรอกค่ะนะคนรวยมีหน้าที่ซื้อใหม่ นะคะแต่เขาบอกว่ามีพัวนะคะเขาบอกว่าคนอาจจะไม่ใช่ว่าจนแบบยากจนอะไรไร้อะไรแต่ว่าเขาต้องการที่จะมีคอมเม็ดคอมแผ่นนะคะแต่เขาไม่มีเงินเนี่ยนะ ถามว่าคนเหล่านี้เป็นยังไงเขาบอกว่า เอ่อเอ่อเงินในกระเป๋าเขาจะเป็นยังไงก็ช่างเขาเถอะนะคะแต่เขาบอกว่าคนเหล่านี้เนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะคะ narcissism ถ้าท่านรู้จัก narcissist นะคะคนซึ่งหลงตัวเอง อ่ามีมีมีเนี่ยค่ะคือมนุษย์หลงตัวเองท่านเป็นเช่นนั้นหรือไม่คะท่านมีกี่มีคะ เขาขึ้นหัวไว้สามมีท่านมีกี่มีนะคะดิฉันว่าฉันมีสักมีเดียวอะค่ะเพราะนานๆทีนะจะเอ่อทำอะไรเกี่ยวกับตัวเองขึ้นไปในโลกออนไลน์นะคะแล้วก็อยู่กับวัตถุนะคะ materialism แล้วก็เป็น technology addiction นะคะ แล้วชีวิตของเขาเป็นไงคะฟุ้งเฟ้อ นะคะหลงตัวเองฟุ้งเฟ้อ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องเจอเจอและเรากำลังพูดถึงนวัตกรรมใหม่ เรากำลังพูดถึง โอ อี อาร์ นะคะที่เรากำลังจะป้อนถึงหน้าจอเขา ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนนะคะตอนนี้มาอีกแล้วค่ะอาจารย์ปานใจ Flip Classroom ห้องเรียนกลับด้านเห็นว่าห้องเรียน ตะกลับตาลปัตร นะคะ เขาบอกว่าอะไรนะคะอยู่ที่บ้านต้องเปิดต้องอ่าน ทำการบ้านแบบอ่านข้อมูลความรู้แล้วพอไปถึงโรงเรียนเนี่ยก็ไปทำกิจกรรมอ้าวแล้วที่พ่อแม่ช่วยลูกทำการบ้านน่ะทำไง
ก็ไม่ได้ทำ
ถ้าลูกนั่งอ่านอย่างเดียว ต้องเอาพ่อแม่ไปห้องเรียนเพราะไปทำการบ้านกันที่ในห้องเรียนถ้า Flip Classroom ใช่หรือไม่มันมาอะไรใหม่ๆนวัตกรรมมันมาใหม่ๆหมดแล้วนะคะแต่ถ้ามาแบบ Flip Classroom เนี่ยถามว่าเมื่อเขาคงไม่แบกเป้หรือกระเป๋าใหญ่ๆแบบนักเรียนไทยนะคะแบกหนังสือกลับบ้านเขาก็เปิด คอมแผ่นคอมเม็ดเนี่ยนะคะแล้วก็นั่งอ่านของเขาเอง นะคะจนจน เต็มที่แหละนะคะพอมาโรงเรียนเขาบอกว่าห้องเรียนก็จะเป็นห้องเรียนของกิจกรรม experiential classroom ที่ท่านใจชงพูดถึงว่าเราเรียนรู้จากประสบการณ์ แต่ถามว่าโจทย์คำถามนะคะถามว่าเด็กไทยเป็นเช่นนั้นได้ไหม เด็กในที่นี้ก็คือเด็กที่ท่านจตุรนต์นั่งอยู่ด้วยเมื่อกี้ นะคะที่ โรงเรียน เขตพื้นที่นะคะคัดเลือกเด็กจากโรงเรียนต่างๆที่ผ่านกระบวนการ กรอบเกลาด้วยคอมแพนมาเรียบร้อยมาโชว์ รับได้ไหมเนี่ย นะคะท่านละรับได้ไหมนวัตกรรมแบบนี้นะคะกลับไปบ้านท่าน โอ อี อาร์ เข้าถึงแหล่งข้อมูลความรู้นะคะมาที่ คณะนะคะ ที่ท่านเรียนเป็นห้องของกิจกรรม แล้วนึกถึงอาจารย์สิคะ ชีวิตอาจารย์เนี่ยเป็นยังไงฉันลาออกคนแรกเลย ฉันว่าฉันอยู่ไม่ได้แน่เลยนะชีวิตมันคงแย่ยิ่งกว่านี้อีกนะคะนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถามตัวเองว่า มีอาชีพอะไรไหมที่ไม่ต้องเอางานกลับไปทำที่บ้าน ไม่มีเหรอคะอาจารย์มีค่ะอาจารย์
อาชีพอะไร
ขายกล้วยปิ้ง ไม่ต้องมีอะค่ะหรือกวาดถนนเราคงไม่ต้องไปกวาด หน้าบ้านตัวเองมั้งมันคงสะอาดหรืออะไร นี่ถามว่าวิถีชีวิตเราเป็นยังไงนะคะแต่ที่สำคัญมากก็คือว่า แล้วผู้เรียนเนี่ยค่ะเด็กอะไรทั้งหลายเนี่ยเขาจะเต็มใจนะคะที่จะเปิดอ่านอย่างจริงจังยังไงนะคะเมื่อกี้ท่านอาจารย์ปานใจให้ ทักษะของมนุษย์ในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด นะคะเรียนขออนุญาต PowerPoint นะคะ ขออนุญาตนะคะว่าช่วยขึ้นหน้านี้ทีในในที่ให้ไปไม่มีนะคะ ไม่ต้องเอาอะไรมากนะคะการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยให้คุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามมาตรฐานการศึกษาไว้ยังไม่เอาศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดนะคะถามว่าเราช่วยเด็กของเราได้ขนาดนี้หรือยัง ทุกเรื่องหรือยัง นะคะหลายๆอย่างเนี่ยใส่เข้าไปในนวัตกรรมใหม่ของเราได้ไหม นะคะดิฉันหมายรวมถึงลักษณะของ โอ อี อาร์ แล้วกันนะคะ Open Online Free นะคะที่เขาสามารถเปิดเข้าไปเรียนได้นะคะมันไปได้ยังไงคะสิ่งเหล่านี้ตรงนี้เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงนะคะดังนั้นเนี่ยดิฉันก็ว่าศาสตร์ของพวกเราเนี่ยนะคะ เอ่อเวลาเรามองเรื่องของการออกแบบเนื้อหานะคะเพราะว่าเมื่อกี้ท่านเห็นแล้วใช่ไหมคะองค์ประกอบของ โอ อี อาร์ ที่สำคัญมากคือคอนเทนต์ นะคะแล้วก็เครื่องมือนะคะนี่ตัวอย่างเครื่องมือนะคะแต่ถามว่าแล้วจิตวิญญาณของกระบวนการเรียนการสอนที่จะพาให้ผู้เรียนท่านท่านเลือกสัก ลักษณะหนึ่งได้ไหมคะที่ฉันเลือกอันนี้ละกันค่ะ ซื่อสัตย์ น่าจะเหมาะกับยุค คอร์รัปชัน เป็นอันดับที่เท่าไหร่นะคะอาจารย์ประศักดิ์ประเทศไทย เอ่อเราได้คะแนนคอร์รัปชันเท่าไหร่นะคะ เยี่ยมมาก เนี่ยค่ะไปได้ไงคะ ความซื่อสัตย์จะไปยังไง ไปในรูปอะไร ถ้าเราทางไกลซะจน ไกลเกินไปนะคะฉันว่าเรื่องของ คุณธรรมจริยธรรมความขยันซื่อสัตย์อดทนหรือแม้แต่วัฒนธรรมมันต้องทางใกล้ นะคะแล้วมันต้องแบบมนุษย์กับมนุษย์ ที่จะอบรมบ่มนิสัยกัน แต่ถามว่าถ้าเมื่อมันต้องทางไกล นวัตกรรมอะไรของเราที่จะช่วยได้ นะคะ ถ้ามันเมื่อมันมาแล้ว เดี๋ยวขออนุญาต เอ่อ กลับไปนะคะ นะคะ ขออนุญาตภาพนี้แล้วกัน นะคะ ว่า เมื่อมันโอเพนแบบนี้เนี่ยนะคะ แล้วเราจะออกแบบกันยังไง เดี๋ยวน่าเป็นห่วงนะ เดี๋ยวมันจะลารีบลาออกแล้วนะคะ แต่จริงๆลาออกไม่ทันเพราะจะเกษียณแล้วนะคะ นะคะ แล้วเดี๋ยววันหลังจะมานั่งหน้าๆเนี่ยค่ะ <laughs> นะคะ นี่นี่คือสิ่งที่เราอยู่ เราเจอเจอมาตลอดนะ เปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยจากทางไกลหน้าจอโทรทัศน์นี่ก็อยู่ในยุคนั้นเหมือนกันนะคะ แต่ดิฉันเรียนจัดรายการโทรทัศน์กับท่านอาจารย์ชัยยงดิฉันได้ A แต่เรียนการใช้วัสดุอุปกรณ์กับอาจารย์ประสาทได้ C นะคะ ตอนนี้เจ้า A เจ้า B เจ้า C นี่มันอยู่ที่ไหนอะคะ นะคะ วิธีสอนเป็นยังไงไปแล้ว ฉันขอขออนุญาตเลือกเลือกภาพอีกนิดนึงนะคะ ว่า เจ้าตัวบทเรียนนะคะหายไปไหนละนะคะ มันจะมายังไงนะคะ นะคะ อย่างอันนี้นะคะ ขอขอ PowerPoint ด้วยนะคะ นะคะ อันนี้เข้าไปในวิชาวิชาหนึ่ง นะคะ ในในสถาบันการศึกษานะคะ เขาก็ทำ บทเรียน โอ อี อาร์ ของเขาขึ้นมาเนี่ยนะคะ นะว่าในเรื่องนี้นะคะ โดย Professor ด็อกเตอร์ James V. Green นะ ถ้าฉันคลิกวิดีโอตรงนี้ ตรงนี้เขียนว่า watch intro video นะคะ มันก็จะเปลี่ยนรูปร่างนวัตกรรมในตอนนี้ว่าเนื้อหานะคะ มันจะไปกับวิดีโอสั้นๆนะ ที ซี ยู สั่งให้ฉันว่าเดิมทีตกลงว่าจะทำ ยี่สิบ นาที ที ซี ยู บอกอย่าเลย ยี่สิบ นาที แต่ไม่ได้ต่อรองให้เหลือ ห้า นะคะ อาจารย์ปานใจ บอกเอาสัก สิบห้า ได้ไหม นะคะ บันทึกอะไร บันทึกอาจารย์ผู้สอนแบบเป็นธรรมชาติที่สุด ไม่ต้องเข้าสตูดิโอ นะคะ แล้วก็ผู้สอนจะยืนจะนั่งจะเดินเข้ามาเปิดตัวยังไงก็แล้วแต่นะคะ บันทึกเป็นคลิปสั้นๆเหล่านี้ แล้วก็นะคะ ก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับวิชานั้นนะคะ ถ้าอันนี้สมมุตินะคะ ถ้าอันนี้ทำอยู่ที่จุฬาศิลปากรก็เข้ามาเรียนได้ นะคะ แล้วก็จะมีเลยค่ะว่า สัปดาห์ที่หนึ่งเนี่ยเรียนอะไร เปิดเผยหมด รู้กันหมดเลย ไม่ว่าที่ไหนก็เห็นกันหมดว่าเขาเขาเรียนกันยังไง ท่านนึกถึงอาจารย์ผู้สอนทำไมฉันต้องรีบลาออกซะไง เพราะปัจจุบันนี้เรียนแบบปกปกปิดปิดสอนแบบปกปกปิดปิดอยู่ในห้องนิสิตเท่านั้นที่จะรู้ใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้รู้หมดเลยนะคะ สัปดาห์ที่สองที่สามเขาเรียนอะไรกัน แล้วก็จะมีคลิปวิดีโอเหล่านี้ให้ นะคะ แต่ถามว่านวัตกรรมอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆนะคะที่จะสร้างผู้เรียนมันยังคงอยู่ในห้องเรียนแน่นอนนะคะแต่นี่ก็คืออะไรที่ฉันมองว่าเราหนีไม่พ้นมาแล้ว ที ซี ยู เอาแล้วศิลปากรก็ได้ข่าวว่ารับไปทำโปรเจกต์หนึ่งด้วยจุฬาก็รับมาแล้วนะคะ นะแล้วฉันก็ไปชวนอาจารย์จากลาดกระบังนะมาช่วยกันสอนนะในในความเชี่ยวชาญในเรื่องเดียวกันต่อไปก็จะเกิดความร่วมมือฉันก็จะไปที่ เทคโนโลยีทางการแพทย์อาจารย์อุ้มนะคะอาจารย์อุ้มก็สอนทางเทคโนด้วยเหมือนกันเรามาช่วยกันนะคะในเรื่องของทางเทคโนขณะเดียวกันในศาสตร์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นอาจารย์อะไรนะคะและขณะนี้เนี่ยสิ่งที่น่าจะต้องถ่ายทอดต่อไปในลักษณะที่เราต้องช่วยกันทำก็คือลงไปในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานเพราะที่เล่ามาทั้งหมดนี่คือการศึกษาระดับอุดมศึกษา ที่ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงยังดูแลกันได้อยู่ยังเชื่อในเรื่องของความเป็นผู้ใหญ่ แต่ถ้าเมื่อไหร่วันหนึ่งนะคะลงไปถึงระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน นะคะนักเรียน นะจะเรียนสิ่งเหล่านี้ที่บ้านเพราะจะฟลิปแล้วใช่ไหมคะจะลงห้องเรียนกลับตาลปัตรเนี่ยนะคะที่ห้องที่บ้านเนี่ยนะคะจะเกิดอะไรขึ้นใครจะกำกับดูแลอาจารย์ทั้งสองท่านได้พูดถึงเรื่องของการกำกับตนเอง นะคะการควบคุมตนเองการมีเป้าหมายในการเรียนใครจะสอนใครจะบอกผู้เรียนของเราได้โตๆแล้วยังพอยังช่วยได้นะคะและยิ่งถ้าเป็นผู้ใหญ่นะคะถ้าเป็นการศึกษา นอกระบบนะคะการศึกษาในในตามอัธยาศัยต่างๆเนี่ยนะคะยังก็พบว่าที่ท่านอาจารย์ชัยยงทำ curve ให้ดูว่าอะไรนะคะ มีมีกลุ่มที่ลงลงทุนลงทุนให้คนอื่นนะคะอาจารย์
เหรียญทอง เหรียญเพชร
อะไรนะคะพวกกลุ่ม
อ่า
ลงขันนะคะเรียนเชื่อว่าอีกหน่อยเนี่ยจะไม่มีคนลงขัน เพราะเขามาลงขันแล้วเขาไม่เรียนใช่ไหมคะอาจารย์เขาก็หายไปออกไป
ใช่ครับ
นะคะสถิตินักศึกษาเราก็จะหายไป แล้วถ้าเขาไม่สนใจปริญญาแต่เขาสามารถเข้าถึงแหล่งความรู้ต่างๆเหล่านี้โดยเขาไม่ต้องลงขัน มาช่วยสถาบันไหน แล้วเราจะมีหาคนลงขันได้ไงอาจารย์เราจะอยู่รอดได้ไง นะคะ
อืม
คนเหล่านี้จะมีจำนวนมากขึ้นนะคะเพราะเขาได้ประโยชน์นะคะอ่า นะคะมีมีคำสั่งจากข้างล่างขึ้นมานะสักครู่ค่ะอาจารย์นะคะ คนเหล่านี้นะคะเขาสนใจเพื่อความอยู่รอดเพื่อการประกอบวิชาชีพนะคะแล้วก็มี ความรู้ระบบเปิดเนี่ยให้เขาเขาไม่ต้องเข้าสู่สถาบันนะคะเขาสามารถที่จะนั่งเรียนอยู่ที่บ้านได้ตรงนี้เนี่ยค่านิยมในการเรียนด้วยเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆเหล่านี้มันกำลังเปลี่ยนเรา นะคะแต่ยังยังน่าเป็นห่วงว่าการออกแบบ นวัตกรรมใหม่เหล่านี้เนี่ยเราเท่าทันไหมนะคะ แล้วใครจะเป็นตัวตั้งตัวตีในการออกแบบ ไม่ใช่ขอให้แต่มีนะคะ ต้องมีดีด้วยนะคะนั้นก็น่าเป็นห่วงไหมคะนะคะ เพราะเนี่ยท่านคือใครที่มาในวันนี้ ท่านไม่ได้มาในฐานะนิสิตนักศึกษานะคะ ท่านมาในฐานะนักเทคโนโลยีการศึกษา ที่จะดูแลนวัตกรรมนี้ของประเทศนะคะ นั้นขอแค่นี้ก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์คะ นวัตกรรมของอาจารย์อรจรีนะคะโอ้นะคะเสียงตบมือในขณะนี้นี่ดุเด็ดเผ็ดมันขึ้น